นี่ถ้าศรัทธาไม่เสมอกันนี่คงโกรธสามีน่าดูเลย อะไรเนี่ยตัวเองจะไม่มีกินอยู่แล้วยังจะเลี้ยงพระอีก แต่นี่ศรัทธาเสมอกันนะ ต่างคนต่างก็ไป รับจ้าง ฝ่ายชายก็ไปรับจ้างเศรษฐีฝ่ายหญิงก็ไปรับจ้างภรรยาเศรษฐี ก็ได้ ค่าจ้างมานิดหน่อย กับวัตถุดิบที่เป็นอาหารมาอีกนิดหนึ่ง ก็ อยากจะหาอาหารเสริม หากับข้าวเสริมแต่ตัวเองยากจน จะทำไงดี ก็เลย กับข้าวเสริมก็คือ ไปเก็บผักตามริมแม่น้ำ <laughs> เป็นกับข้าวเสริม จะมาปรุงอาหารเลี้ยงพระ ก็พอดีไปเจอชาวประมง ชาวประมงถาม เอ๊ะทำไมจะทำอะไรเนี่ยอ๋อพรุ่งนี้จะเลี้ยงพระ ชาวประมงก็เลื่อมใสก็เลย แบ่งปลาตะเพียนให้ จำนวนหนึ่ง โอ้ปลาตะเพียนนี่นะ ไม่น่าเชื่อเลยว่าปลาตะเพียนเมื่อพุทธันดรนี้พุทธันดรที่แล้วเนี่ย ยุคพระกัสสปะพุทธเจ้าเนี่ยนะ มันจะกลายมาเป็นเมนูข้ามชาติมาถึง พุทธันดรนี้นะ เนี่ยเมนูข้ามชาติ เดี๋ยว จะเล่าอีกที <laughs> โอ้ได้ปลาตะเพียนมาดีใจ นึกว่าจะได้แต่ผักได้ปลามาด้วย กลับบ้านไปก็ เตรียมปรุงเลยเตรียมปรุงอาหารแล้ว
ธุรกิจกับจิตใจ พัฒนาไปด้วยกัน ทานศีลภาวนาทุกวัน นี่แหละชีวิตฉัน เป็นชีวิตนักปฏิบัติธรรม